สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HomeCooking by Orn ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นฤดูร้อนของที่ออสเตรเลียนะคะ อากาศก็จะร้อนมากๆนะคะ วันนี้ออนจะพาทำนี่เลยค่ะ ลอดช่องสิงคโปร์นะคะ ลอดช่องสิงคโปร์ก็จะมีรสชาติที่หวานเย็นชื่นใจนะคะ ทำได้ง่ายๆไม่ยากนะคะ ตามไปดูและไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะและนี่ก็คือส่วนผสมและวัตถุดิบที่จะใช้ในการทำลอดช่องสิงคโปร์ในวันนี้นะคะ ตามไปชมกันดูได้ค่ะ ก็จะมีลอดช่องสิงคโปร์จะมีส่วนผสมอยู่หลักๆสามอย่างนะคะ ก็คือในส่วนของเส้น แล้วก็น้ำเชื่อม แล้วก็น้ำกะทินะคะ แล้ววันนี้จะใช้ขนุนฉีกนะคะ ตกแต่งเพื่อความกลิ่นหอมด้วยค่ะเรามาเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำน้ำเชื่อมกันก่อนนะคะ ใช้น้ำเปล่านะคะ วันนี้เราจะทำสูตรเพื่อทานคนเดียวนะคะ ก็จะใช้สูตรเล็กๆนะคะ ถ้าใครอยากทำเพิ่มก็ไปเพิ่มอัตราส่วนกันได้ค่ะ ก็น้ำเปล่า ใบเตย แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะใช้ไฟกลางนะคะในการเคี่ยวน้ำเชื่อม พอน้ำเชื่อมเราเดือดได้แบบนี้แล้วนะคะ น้ำตาลก็ละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะตั้งยกออกจากเตาตั้งทิ้งไว้ให้เย็นก่อนค่ะต่อมาเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำกะทิกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ เทน้ำกะทิลงไปแล้วก็ใส่เกลือป่นเล็กน้อยนะคะ เราจะไม่เคี่ยวจนน้ำกะทิเราเดือดปุดๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกมันนะคะ แล้วเราก็จะประมาณนี้นะคะ แค่พอมีไออุ่นร้อนๆขึ้นมาก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำในส่วนของเส้นกันนะคะเส้นลอดช่องสิงคโปร์ก็ทำไม่ยากนะคะ ใช้แป้งมัน แล้วก็น้ำเดือดๆนะคะ ต้องน้ำเดือดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำร้อนก็จะนวดแป้งไม่เข้ากันค่ะ ใช้น้ำร้อนเดือดๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ผสมสีตามใจชอบเลยค่ะ วันนี้ออนจะทำอยู่สามสีนะคะ สีเขียว สีชมพู แล้วก็สีขาวค่ะ ในส่วนของสีเขียวนี้ถ้าใครจะใช้เป็นน้ำใบเตยคั้นก็ได้เลยนะคะ เพิ่มความหอมให้กับลอดช่องสิงคโปร์ของเราด้วย วันนี้ออนก็จะใช้เป็นสีผสมอาหารนะคะ พอเรานวดแป้งได้แล้วเราก็จะเก็บใส่ถุงไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วทำนวดแป้งในสีต่อไปค่ะนวดแป้งเสร็จแล้วโรยแป้งนวลนะคะ แล้วก็เก็บแรปเข้าถุงหรือว่าเก็บใส่ถุงหรือใช้ผ้าคลุมไว้ก็ได้นะคะ ก็เราก็จะมาทำในส่วนของเส้นกันค่ะ ก็เราก็จะนวดแป้งต่ออีกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาคลึงแป้งเพื่อจะตัดเป็นเส้นๆกันค่ะก่อนทำเราก็จะโรยแป้งนวลก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งของเราติดกับพื้นที่เรานวดแป้งค่ะก่อนคลึงแป้งเราก็จะโรยแป้งนวลแล้วก็โรยแป้งนวลบนไม้คลึงด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่ติดกับแป้งของเรานะคะ แล้วก็โรยแป้งนวลต่อค่ะ ก่อนที่เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะพอหั่นเสร็จแล้วเราก็โรยแป้งนวลอีกค่ะ เพื่อไม่ให้เส้นติดกันนะคะอันนี้จะทำเป็นตัวคล้ายๆครองแครงนะคะ โดยใช้ด้ามใช้ส้อมนะคะ เป็น เป็นแม่พิมพ์เนาะ ก็ปั้นไปนะคะ น่ารักดีค่ะนี่ค่ะ ก็จะได้เส้นออกมาแล้วนะคะ เป็นสามสีเนาะ สีชมพู สีเขียว แล้วก็สีขาวค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปต้มกันในน้ำเดือดนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็นำเส้นทั้งหมดไปต้มเลยค่ะ พร้อมกันเลยค่ะ เทเส้นลงไปแล้วเราก็ คนนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นจับกันเป็นก้อนเนาะ เราก็ต้มไปจนกว่าจะเห็นเส้นเราเป็นใสๆนะคะ ถ้าใสแล้วก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ สุกเนาะ เราก็เอา เทน้ำร้อนออกนะคะ แล้วเราก็จะล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ เพื่อล้าง ผงแป้งแล้วก็ ให้เส้นเราไม่ทำการ สุกมากไปกว่านี้นะคะ เราจะใช้น้ำเย็นล้างออกแบบนี้นะคะ เส้นก็จะใสๆแบบนี้นะคะ พอล้างเสร็จแล้วเราก็จะแช่ไว้ในน้ำค่ะ เพื่อให้ เส้นของเรานั้นไม่ ไม่อืดนะคะ แล้วก็ ลดความร้อนลงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา จัดจานกันค่ะ เวลาเสิร์ฟเราก็ ใส่ทุกอย่างรวมกันนะคะ ใส่เส้นลงไป แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมก็จะมีความหอมของใบเตยด้วยนะคะ เพิ่มเพิ่มความสดชื่นเนาะ เวลาทาน ใส่ขนุนฉีกลงไป เพิ่มความหอมรสชาติหวานของขนุนด้วยค่ะ ตามมาด้วยน้ำกะทินะคะ น้ำกะทิ สุดท้ายโรยหน้าด้วยน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งทุบนะคะ เพิ่มความสดชื่น อากาศร้อนๆนะคะ นี่ค่ะหน้าตา ลอดช่องสิงคโปร์ของเรา หน้าตาน่าทานไหมคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการพาทำลอดช่องสิงคโปร์ในวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ หรือเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ขนมน่าทานก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ HomeCooking by Orn ด้วยนะคะ เอาไว้เรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ